คุณเชื่อหรือไม่ครับ อาชีพนี้ครับผู้จัดการทีมนี่แหละครับโหเป็นอาชีพที่คนหมั่นไส้สุดๆ <laughs> หมั่นไส้ขนาดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าออกมาพูดเลยครับว่าอาชีพอย่างผมนี่มีแต่คนหมั่นไส้ครับทำดีมีชื่นชมครับทำเสียมีโดนด่าตลอดทุกๆ ครั้งครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมของเขาครับทำผลงานที่สุดห่วย จะมีเสียงตะโกนจากข้างสนามมาเลยครับว่าเฮ้ยตอนเช้ามึงตกงานแน่ตอนเช้ามึงตกงานแน่คุณคิดดูสิครับเมื่อช่วงที่ผ่านมาแมนซิตี้ทำผลงานได้แย่ๆผมเนี่ยแหละครับโดนด่าอย่างนี้ทุกเกมผมก็เลยมานั่งฉุกคิดในใจว่าแม่อาชีพของเรานี่มันมีคนอยากจะถีบเราตกเก้าอี้ขนาดนั้นเชียวเหรอไปบอกว่าถึงแม้หลายคนใฝ่ฝันอยากอยู่ทีมใหญ่ๆแต่อย่าลืมครับเสียงสบถเสียงกลด่ามาแน่ถ้าเมื่อคุณทำทีมไม่ดีฤดูกาลหน้าครับแมนเชสเตอร์กลับมาได้หรือไม่หรือแฟนบอลพร้อมจะตะโกนด่าเป๊ปเหมือนฤดูกาลที่แล้วให้ดูกันครับแม่ใกล้เปิดแล้วครับอย่าด่าเป๊ปเลยเป๊ปก็เป็นคนทำงานดีนะจ๊ะแล้วพบกับนั่งข้างโค้ชนิวได้ใหม่กับปีเตอร์ตีแรงครับสวัสดีครับ